สวัสดีค่ะ จากช่อง tew diy นะคะ วันนี้ติ๋วจะมาสอนการทำคทาเก๋ๆ เหมาะสำหรับที่จะให้เพื่อนๆหรือทำขายได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นไงชอบไหมคะ ถ้าชอบเราก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ มีดอกไม้จิ๋ววาค่ะ แล้วก็ก้านลูกโป่ง แล้วก็คำพูดเก๋ๆสักคำหนึ่งนะคะ ค่ะ อีกอย่างคือกระดาษแก้วที่ขาดไม่ได้ค่ะ และแป้นสกอตเทปของเรานะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จับกระดาษแก้วนะคะ กระดาษแก้วนี้ติ๋วจะใช้ประมาณ สิบสี่ เซนนะคะ เล็กใหญ่กว่านี้ไม่จำกัดนะคะ ค่ะ แล้วก็มาจับจีบสี่มุมพร้อมกัน จับให้แน่นนะคะ เพื่อนๆจับให้แน่นนิดนึง แล้วจากนั้นเราก็ดึงสกอตเทปค่ะ ตอนที่เราพันนี้เราพันให้แน่น เรากดให้แน่นนะคะ ถ้าไม่แน่นนี้กลีบจะไม่สวยนะคะ จับให้แน่นเราลองหมุนดู สี่กลีบเท่ากันแล้วค่ะ เรียบร้อยหนึ่งกลีบ ติ๋วจะทำแบบนี้สี่กลีบนะคะ เพื่อนๆ เราสามารถทำขายในช่วงวาเลนไทน์นี้ได้เลยค่ะ หรือเราจะมอบให้เพื่อน หรือคนที่เรารัก หรือคนที่พิเศษของเราได้เลยนะคะ มันไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ คำพูดเก๋ๆนั้นเราก็สามารถมาเขียนเองก็ได้นะนะคะ เพราะว่าของติ๋วนี้ติ๋วจะพิมพ์ออกมาเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ หนึ่งกลีบสองกลีบผ่านไป เพื่อนๆสามารถทำแบบใจเย็นๆได้เลยนะคะ ตรงนี้ทำเสร็จภายในสามนาที อุปกรณ์เราพร้อมก้านลูกโป่งนั้นหนึ่งก้าน ติ๋วจะตัดออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ ดอกไม้เขาเรียกว่าดอกไม้จิ๋ววานะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปที่ขายดอกไม้ค่ะ ทำสี่กลีบเสร็จแล้ว เราก็มาดูกันนะคะ ต่อตรงนี้จะเริ่มกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ การจับของติ๋ว ฝึกจับครั้งแรกอาจจะไม่สวย แต่ถ้าเพื่อนฝึกจับไปหลายๆชิ้นนะคะ มันก็จะสวยเองค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ค่ะ เราเสร็จแล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไป เอาก้านลูกโป่งนี้มาแปะกับคำพูดเก๋ๆที่เราเตรียมไว้ รักเธอทุกวันค่ะ หรือเราจะบอกว่ารักแกทุกวันก็ได้นะคะ จากนั้นก็พันสกอตเทปนะคะ พันแล้วกดให้แน่นนะคะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ ที่เราจะต้องกดสกอตเทปให้แน่นค่ะ ค่ะ เป็นไง ดูแลเรียบร้อย จากนั้นเราก็งอกุหลาบเล็กน้อยนะคะ เราก็เสียบลงไปในรูของก้านลูกโป่งค่ะ เราก็จัดจังหวะให้ดีค่ะ เรางอหลังนิดหน่อยค่ะ ก้านที่เราตัดมาจะได้ไม่ติดดอกไม้จนเกินไป จากนั้นเราก็เอากลีบที่เราเขาเรียกว่าระบายนะคะ จากนั้นเราระบายที่เราทำมาพันสกอตเทปค่ะ อ่า โอเค จัดเพื่อให้เห็นคำพูด อุตส่าห์ทำมาเก๋ๆ ไม่เห็นคำพูดไม่ได้นะคะ ค่ะ เราก็พันจนครบสี่กลีบนะคะ ค่ะ สี่ชิ้นเราพันเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้กับติ๋วด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแนะนำตัวอย่างการทำดอกไม้วาเลนไทน์เก๋ๆในคลิปต่อไปค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เพราะติ๋วยังมีเทคนิคการทำดอกไม้เก๋ๆในช่วงวาเลนไทน์นี้มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้จะมาแนะนำทีๆเลยนะคะ รอดูได้เลยค่ะ คนที่กดติดตามแล้วนะคะ ก็รอติดตามในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ติ๋วขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะ